ยาย ยาย ทำไรอ่ะ หืม อืมเอา เอา ขอข้างหน่อย นี่ นี่ อืม สิบกว่าปีแล้วนะเนี่ยตัวเนี้ย ดูไขมันดิ <laughs> สีเข้าไปอ่ะ มายายมา อืมเลียทำไม <laughs> วิสาก จักรจี